เร็ว ไปมา เร็ว
ได้ไปสร้อยคอสองบาทสามสิบ
ได้สร้อยคอสองบาทสามเส้นเจ้า
คนร้ายมาคนเดียว
มีอะไรหายไปบ้าง
มีสร้อยคอค่ะสร้อยคอสองบาทหายไปสามเส้น
ลายแต่งกายอย่างไร
คนร้ายแต่งกายใส่เสื้อแขนยาวสีกรม
สีกรม
หมวกสีดำ
หมวกสีดำ
รองเท้าสีดำ
รองเท้าสีดำ รถ
กางเกงกางเกงขายาวสีกรม
กลม
ออกไปทางด้านหน้าออกไปทางถนนแต่ไม่เห็น ไม่รู้ว่าใช้อย่าง
แต่ละเบียศูนย์สามยี่สิบสองอ่ะ แต่ละเบียศูนย์สาม แต่ละเบียศูนย์สาม แต่ละเบียคนร้ายเป็นชายกัน หนึ่งคนมีอาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดกัน การแต่งกายสวมหมวกแก๊ป ใช้แมส ปิดบังใบหน้าเสื้อแขนยาวสี กลมกางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบกันครับขับรถจย ยี่ห้อยามาฮ่าไม่ทราบทะเบียนเป็นสีดำ
ขออนุญาตครับไม่ทราบว่ามีเหตุ ยังไงครับรายละเอียด
เอ่อเป็น เป็นลูกค้าผู้ชายค่ะเข้ามาเข้าเข้ามาสอบถามสอบถามซื้อทอง
เป็นลูกค้าผู้ชาย ครับ
ใส่หมวกอ่าปิดแมสบังใบหน้าค่ะ
ครับ
จะไม่เห็นไม่เห็นชัดเจนแล้วก็อ่าได้ดูทองไปเป็นสร้อยคอสองบาทค่ะ
เป็นต้นสองบาทกี่เส้น
ใช่ เส้น ได้แล้วก็มีอาวุธปืนพกสั้นมาข่มขู่
อาวุธปืนพกสั้น
ใช่ค่ะ
กระบอกหนึ่งครับครับ และส่วนความเสียหายอย่างอื่น
ความเสียหายอย่างอื่นไม่มี
เบื้องต้นยังไม่มีนะครับแล้วก็มีบาดเจ็บไหม
ยืนยันไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่มี ครับครับ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะแล้วก็ใช้อาวุธข่มขู่ แล้วก็ได้อ่านำทองวิ่งหนีออกไปทางด้านหน้า
หน้า อ่า ตำหนิตำหนิรูปพรรณ ตำหนิรูปพรรณคนร้าย
ตำหนิรูป
เป็นชายรูปร่าง
เป็นชายค่ะรูปร่างอ่า
ผอม
ไม่ผอม
ไม่ผอมมาก
ไม่ผอมมาก
ครับ สูงสูงประมาณ
สูงประมาณน่าจะประมาณสักร้อยร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบนะครับ
ร้อยหกสิบกว่าๆได้ค่ะไม่ได้
ใส่เสื้อใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินค่ะ
เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
สวมสวมหมวกแก๊ปสีดำรองเท้าใช่ปิดปิดแมส
สวมหมวกแก๊ปครับ แมส แมสสีอะไรครับ
แมสแมส
สีเทาแมสสีเทา
ก็ใส่รองเท้า
รองเท้าผ้าใบกางเกงกางเกง
กางเกง กางเกง
เดี๋ยวเบื้องต้น
มีทั้งหมดอ่า แต่แต่ถึงสิบตัวค่ะ
มีมีทุกตัวนะครับ
มีทุกตัวค่ะ ตัวกล้องที่สามตัวนี้จะเห็นชัดเพราะว่าโคมมัน
ให้เด็กขาเด็กขาเดี๋ยวจะหา
สถานีจากหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้จากหนึ่งศูนย์หนึ่งพบผู้ต้องสงสัยมุ่งหน้าไปทาง สะพานดำเปลี่ยนติดตามอยู่
รับทราบรับทราบช่วงนี้สายตรวจหนึ่งศูนย์หนึ่งตรวจพบผู้ต้องสงสัยลักษณะตามที่แจ้งช่วงนี้ขับรถมุ่งหน้าผ่านทางสะพานดำ
ยกมือ ยกมือสองข้างแบมือแบมือ
ให้ผู้ต้องหา นั่งลงนั่งคุกเข่าลง นั่งคุกเข่าลง คุ้มกัน cover นี่อะไร ลุกขึ้นยืน กางขาออกกางขาออก ตอนนี้ เราตกเป็นผู้ต้องหา เจ้าพนักงานตำรวจขอแจ้งว่าเราต้องถูกจับ เราจะให้การ ไม่ให้การก็ได้หรือให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะพบ และปรึกษาผู้ที่จะเป็นทนาย หรือเป็นทนายความให้แก่เรา มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมหรือควบคุมตัวตอนนี้เจ้าพนักงานตำรวจจะควบคุมตัวเรา ไปยังสถานที่เกิดเหตุ รับทราบนะ
เดินนำไปเลยครับ ร้อยเวรเชิญ อันนี้หมวกเหมือนเดิม
หมวกเหมือนเดิมค่ะ
เสื้อผ้าตรงนี้เหมือนเดิม
เสื้อผ้าเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ใช่
โอเคยืนยันนะ
ยืนยันค่ะ
ชี้ชี้ยืนยัน
ยืนยันว่าเป็นคน
แต่เบื้องต้นก็ทำผิดก็ต้องรับผิดไป ในครั้งนี้เรารับสารภาพใช่ไหม เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ทำกับร้อยเวรโอเคนะ อ่ะเชิญร้อยเวร